เอาไหมจ๊ะ ที่ดินเงินผ่อนมีเพียงสามแปลงเท่านั้น เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา รีบๆมาจับมาจองราคาถูกเวอร์ วางเงินดาวน์ ห้าหมื่น บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลย อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านน่ารัก เดินทางเข้าออกสะดวกสบายสุดๆ น้ำไฟเข้าถึงแล้ว ห้าสิบ ตารางวา สองแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนสบายๆวันนี้ รีบมาจับมาจองเลย เจ้าของใจดีมากๆ ให้ผ่อนนาน สอง ปี สาม ปี สี่ ปีได้เลยนี่ อยู่ตรงนี้มีเพียง สาม แปลงเท่านั้น ห้าสิบ ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกทุกคน เดี๋ยวโอแพลนกล้องให้ดูก่อน ช้าหมดอดนะจ๊ะ มีเพียง สาม แปลงเท่านั้น ห้าสิบ ตารางวา สองแสนเก้าหมื่น บาท ไปดูกัน นี่เลยจ้า ติดถนนสาธารณะทุกแปลงนะคะ ห้าสิบ ตารางวานี่เรียงกันเลยนะคะ มีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูง รีบๆชวนกันมาจับมาจองเลยค่ะ ผ่อนได้ผ่อนนานนะคะ นี่ถนนสาธารณะกว้างถึง สี่ เมตรเลยจ้ะ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ใกล้กับบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะทุกคนนี่ อ่า แปลง ห้าสิบ ตารางวาเรามีแค่ สาม แปลงนะคะ แปลงอื่นเนี่ยคือเนื้อที่จะเยอะกว่า ฝนเพิ่งหยุดตกนะ มันอาจจะทำให้เรานะคะ เห็นน้ำคงน้ำขังบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าซื้อจริงนะคะ เราปรับพัฒนานิดหน่อยก็คือสามารถที่เข้าทำประโยชน์ได้เลย วันนี้ใครสนใจรีบมาจับมาจองเลยนะ วางเงินดาวน์ ห้าหมื่น บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลย ตรงนี้นะคะ จะเป็นทางถนนคอนกรีตนี่เดี๋ยวพาไปดู นี่ก็จะเป็นทางสาธารณะนะ จริงๆแล้วมองเห็นวิวเขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะนี่ เพื่อนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้สองตัวนะ เพื่อนบ้านล้อมรอบบรรยากาศดีน่าอยู่มากๆ นี่คือทางสาธารณะ น้ำไฟทุกอย่างพร้อมพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ออปชั่นดีราคาดีแบบนี้รีบๆมาจับมาจองเลยนะคะ เงื่อนไขพิเศษสุดๆ วางเงินดาวน์ ห้าหมื่น บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะที่ดินถมแล้วพร้อมสร้างบ้านได้เลยนะ ตรงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยค่ะนี่ มีปลูกต้นมงต้นไม้ไว้แล้วนะคะเห็นไหม สองแสนเก้าหมื่น บาทคุ้มมากๆ พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทุกคนรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกัน ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย